เดือนในภาษาอังกฤษนะคะ เดือนที่หนึ่งมกราคมเราออกเสียงว่า January January นะคะ อันที่สองกุมภาพันธ์ว่าไง February February นะคะ อันที่สามค่ะ March March นะคะ เดือนที่สี่ April April นะคะ แล้วก็อันที่ห้านะคะ May May เดือนพฤษภาคมนั่นเองนะ แล้วก็เดือนมิถุนาว่าไงคะ June J J นะคะ June June เดือนกรกฎา July ไม่ใช่ July แต่เป็น July July สิงหาคม August August อย่าลืม st ด้วยนะคะ August เดือนต่อไป September September เห็นไหมคะ เน้นพยางค์ที่สอง September October October เห็นไหมเน้นพยางค์ที่สองนะคะ November November พฤศจิกายน และเดือนสุดท้ายนะคะ December ถูกต้องนะคะ เน้นพยางค์ที่สอง December December ไปลองฝึกดูนะคะ